แต่วันนี้เราลองมาเรียนรู้ทั้ง Empathy และ Sympathy เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง Empathy เนี่ยช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม มีความรู้สึกร่วมแบบนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นแหละครับว่าเราเริ่มมี Empathy Skill ที่ดี หมอมีเทคนิคในการฝึกฝน หมอสรุปมาให้ 5 ข้อง่ายๆ ที่ทุกๆคนก็ทำได้ครับ สวัสดีครับ ทักทายกันครั้งแรกใน Channel Doctor Moo กับผมหมอหมู แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลบางมด บางมด Aesthetic Hospital ครับ กับ Podcast ที่แชร์ทั้งแนวคิด ปรัชญา ไลฟ์สไตล์ และเรื่องของความสวยความงามด้วยนะครับทำให้เรามีความรู้สึกดีๆ แนว Feel Good กันครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับหมอมีโอกาสได้ประชุมครับกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางมดนะครับ แล้วก็มีหัวข้อหนึ่งน่าสนใจมากครับ คือมีคนพูดถึงเรื่องของ Empathy นะครับ หมอก็เลยมาศึกษาดูครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในชีวิตเราครับ เราควรจะต้องมีทั้ง Empathy และมีศัพท์อีกคำครับ คือคำว่า Sympathy ด้วยนะครับ แต่วันนี้เราลองมาเรียนรู้กันครับว่าทั้ง Empathy และ Sympathy เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ กับหัวข้อในวันนี้ Empathy และ Sympathy แนวคิดบนพื้นฐานการใช้ชีวิต หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Empathy มาแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่รู้จักนิยามจริงๆของมัน เดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังครับ Empathy คือความสามารถในการเข้าใจและรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะครับ แนวคิดเกี่ยวกับ Empathy เนี่ยถูกศึกษาอย่างกว้างขวางในสาขาจิตวิทยา ปรัชญา และประสาทวิทยาศาสตร์ด้วยครับ มีนักจิตวิทยามากมายครับที่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง Empathy นะครับ อย่างเช่น คุณคาร์ล โรเจอร์ เชื่อว่า Empathy เป็นหัวใจของการบำบัดทางจิตวิทยาครับ และนักบำบัดที่มี Empathy เนี่ยจะช่วยให้ผู้รับการบำบัดรู้สึกปลอดภัยและเปิดใจมากยิ่งขึ้น คนที่ 2 คุณแดเนียล โกลแมน ท่านนี้เป็นผู้พัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับความฉลาดทางอารมณ์หรือที่เรียกว่า EQ กันนะครับ กล่าวไว้ว่า Empathy เนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของ EQ เลยครับ เพราะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมและพัฒนา EQ ได้ถ้าเกิดเรามี Empathy นะครับ ต่อมาครับเป็นคุณพอล เอ็กแมน ท่านนี้ครับศึกษาเกี่ยวกับการแสดงออกทางอารมณ์ของมนุษย์ และพัฒนาแนวคิดเรื่องของ Micro Expression นะครับ พบว่า Empathy ครับมีรากฐานทางชีวภาพ และเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางสมองหรือว่านิวรอนก็คือระบบประสาทของเรานั่นเองนะครับ หมอมีตัวอย่างง่ายๆครับว่าทำไมเราควรที่จะมี Empathy skill หรือว่าการเข้าใจคนอื่นนะครับ ยกอย่างเช่น ถ้าเกิดมีคนที่มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเรามาปรึกษาเราครับว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ถ้าเรามองในมุมของเราอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ถูกจุดครับ แต่ถ้าเรามี Empathy คือเข้าใจเขาครับว่า สภาพของเขาเป็นอย่างไรนะครับ พื้นฐานของเขาเป็นอย่างไร หลักการของการมี Empathy ก็คือเราต้องรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก และมีความรู้สึกร่วมในสิ่งที่คนอื่นๆเป็นด้วยนะครับ อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น Empathy นะครับ เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ มีความรู้สึกมีอารมณ์แบบนั้นจริงๆเลย แบบนี้ครับจะทำให้เราเข้าใจผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นครับ ตัวอย่างง่ายๆของ Empathy ครับ ลองสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดมีใครที่ทุกข์ใจหรือว่าร้องไห้ครับ แล้วเราไปฟังเรื่องราวของเขาครับ ถ้าเรารู้สึกอินนะครับ รู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วย เราอาจจะรู้สึกเศร้าตามไปด้วย แบบนี้ครับคือเป็นจุดเริ่มต้นแหละครับว่าเราเริ่มมี Empathy Skill ที่ดีนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับที่หมอใช้ Empathy Skill นี้ในการรักษาหรือดูแลคนไข้นะครับ คนไข้ที่มาปรึกษาหมอครับ บางคนครับไม่ได้ต้องการแค่ศัลยกรรมความงาม และจะมีหน้าตาที่ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ บางคนจะมีปัญหาในชีวิตครับ เช่นความไม่มั่นใจบางอย่างนะครับ บางทีถูกเพื่อนล้อนะครับ ถูกรังแกตั้งแต่ตอนเด็ก บางทีสภาพแวดล้อมนะถูกกดดันให้เขาต้องการที่จะต้องมีสภาพหน้าตาหรือรูปร่างที่ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้นะครับหมอจะใช้ Empathy Skill นะครับในการ พูดคุยกับคนไข้ครับ บางทีเมื่อเรามี Empathy Skill เราจะเข้าใจเลยครับว่าเขามาทำศัลยกรรมนี้เพื่ออะไร และเมื่อเรามี Empathy Skill ครับสิ่งนี้สำคัญครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะดูแลคนไข้ แล้วก็ผ่าตัดได้ตามวัตถุประสงค์ และบรรลุเป้าหมายสูงสุดที่เขาต้องการจริงๆได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรามี Empathy แล้วเราเข้าใจจิตใจของคนไข้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยการผ่าตัดโดยเฉพาะการทำศัลยกรรมความงาม มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่รูปร่างหน้าตา แต่มันทำให้จิตใจของคนไข้เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังครับ นั่นคือการ over empathy พูดง่ายๆคือเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเกินไปจนกระทั่งมันกระทบต่อตัวเราเองนะครับ หมอมีตัวอย่างเลยครับ ตอนสมัยที่หมอเป็นนักศึกษาแพทย์ครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ หมอรู้สึกว่าตัวเองปวดท้องนะครับ แล้วเราไปรักษายังไงก็ไม่หายครับ หมอก็งงว่าทำไมตัวเองปวดท้องมากเลยนะครับ สุดท้ายค่อยเข้าใจครับว่าก่อนหน้านี้หมอไปตรวจคนไข้ครับ ไปรักษาคนไข้แล้วคนไข้ปวดท้องมาก แล้วเขาก็แสดงอาการปวดท้อง แล้วหมอรู้สึกมี Empathy มาก รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจเข้าใจเขามาก จนสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกปวดท้องแบบนั้นตามคนไข้เลยครับ อย่างนี้ครับหมอถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น over empathy ครับ บางทีมันทำให้เราคิดวนกังวลในเรื่องของคนอื่นมากเกินไป แล้วสุดท้ายมันส่งผลกระทบต่อตัวเราเอง แบบนี้เรียกว่า over empathy ไม่ควรทำนะครับ ก็ต้องมี empathy อย่างเหมาะสมในระดับที่เหมาะสมถึงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นอกจาก Empathy ครับมีอีกคำหนึ่งครับที่ความหมายใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยนั่นคือคำว่า Sympathy ครับจริงๆแล้ว Empathy กับ Sympathy เนี่ยมันเป็นการเข้าใจคนอื่นเหมือนกันครับแต่ว่าถ้า Sympathy เนี่ยจะเป็นการเข้าใจที่ไม่ได้ลึกซึ้งมากนะครับหมายความว่าอาจจะใช้แค่หลักเหตุผลเรารู้สึกว่าเขาเศร้าเราก็รู้สึกเสียใจด้วยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็น Empathy เนี่ยมันเป็นการที่เราลงลึกครับเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ประสบอยู่เลยนะครับดังนั้น Sympathy และ Empathy ครับมันดีทั้งคู่ครับคือเป็นการเข้าอกเข้าใจคนอื่นแต่ว่าระดับความลึกซึ้งเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับถ้า Sympathy ก็จะเป็นเหมือนเป็นทางการหน่อยไม่ได้ลึกซึ้งครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีคนที่สูญเสียคนรักไปนะครับมาเล่าให้เราฟังถ้าเราใช้ Sympathy ก็อาจจะบอกว่าเสียใจด้วยนะครับ เฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็น Empathy เนี่ยคือเราต้องรู้สึกเลยว่าทำไมเขาถึงสูญเสียไปขนาดนั้นรู้สึกมีอารมณ์ร่วมเลยและอาจจะเศร้าตามของคนคนนั้นไปอันนี้เป็น Empathy ดังนั้นครับทั้ง Sympathy และ Empathy ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์ไหนควรจะมี Sympathy และสถานการณ์ไหนเราควรจะมีอารมณ์ร่วมแล้วก็มีความรู้สึกร่วมเป็น Empathy นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วทุกๆคนคงจะเห็นความสำคัญของการมี Empathy Skill แล้วใช่ไหมครับวันนี้ครับหมอมีเทคนิคครับในการฝึกฝนครับให้เรามี Empathy Skill มากยิ่งขึ้นหมอสรุปมาให้ 5 ข้อง่ายๆที่ทุกๆคนก็ทำได้ครับข้อที่1ครับการฟังอย่างลึกซึ้ง อันนี้สำคัญมากครับการที่เราจะมี Empathy ได้เนี่ยเราต้องตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างลึกซึ้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปขัดจังหวะเขาครับอย่าเพิ่งไปแสดงหรือว่าตัดสินว่าที่เขาพูดเป็นอย่างไรนะครับเราลองฟังเขาอย่างตั้งใจและฟังอย่างลึกซึ้งก่อนว่าเนื้อหาหรือสิ่งที่เขาจะสื่อมันคืออะไรครับข้อที่2ครับลองฝึกมองครับในมุมมองของผู้อื่นดูนะครับหลายครั้งครับเมื่อมีใครมาเล่าให้เราฟังเราจะรู้สึกว่าเราจะมีมุมมองของเราเองซึ่งอันนี้เป็นมุมมองที่ผ่านชีวิตหรือประสบการณ์ของเราจริงๆแล้วไม่ใช่ครับการที่เราจะมี Empathy Skill ได้ดีเนี่ยเราต้องมองในมุมมองของคนที่เขาพูดครับถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราจะคิดอย่างไรครับอันนี้สำคัญครับถ้าเรามองในมุมมองผู้อื่นได้เราจะเพิ่มศักยภาพในการมี Empathy Skill ได้มากขึ้นครับ ข้อที่3ครับพยายามสังเกตภาษากายและอารมณ์ของผู้อื่นครับเนื่องจากว่า Empathy Skill เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราจะรู้สึกเหมือนคนอื่นได้เราก็ต้องสังเกตครับอย่างเช่นครับการสังเกต body language ครับหรือว่าสีหน้าท่าทางของคนที่เราพูดด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไรบางคนครับร้องไห้ก็แสดงว่าเขาเศร้าถ้าเขาหัวเราะยิ้มก็แสดงว่าเขามีความสุขอันนี้เป็นวิธีง่ายๆครับที่ถ้าเราสังเกตแบบนี้ครับเราจะเริ่มรู้สึกเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนที่เราพูดคุยด้วยการสังเกตอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้กระทั่งท่าทางต่างๆที่เขาแสดงออกมาครับอันนี้ครับเป็นการพัฒนาศักยภาพของ Empathy Skill ของเราครับ ข้อที่ 4 ครับ ลองฝึกเรียนรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเราเองก่อนครับ การที่เราจะมี Empathy Skill หรือว่าเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ อย่างแรกเลยครับ เราต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเราเองก่อนครับ เพราะว่าความโศกเศร้า ความรู้สึกต่างๆครับ ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนครับ ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้กับตัวเราเองก่อนว่าเมื่อเรามีความสุขมันเป็นอย่างไร มีความทุกข์เป็นอย่างไร เมื่อเจอสถานการณ์นี้เรารู้สึกอย่างไร เมื่อเราเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเองแล้ว พอไปฟังของคนอื่นพูดครับ เราก็จะเปรียบเทียบแล้วก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายครับ เราลองออกไปพบเจอหรือว่าพบปะพูดคุยกับคนที่หลากหลายประเภทดูนะครับ มันก็จะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างมากขึ้นครับ เมื่อเรามีมุมมองที่กว้างมากขึ้น เราก็สามารถที่จะเข้าใจคนอื่นได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของ Empathy ในวันนี้ครับ จริงๆแล้วหมอเชื่อว่าทุกๆคนครับก็มีเรื่องของ Empathy อยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราสามารถจะพัฒนาครับให้มันมีมากยิ่งขึ้น แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องกับสถานการณ์ที่เราเจอครับ มันก็ช่วยให้เรามีความสุขและมีความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นได้นะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ การที่เราเข้าอกเข้าใจคนอื่นครับ มี Empathy ต่อกันครับ มันก็ทำให้การที่เราทำงานร่วมกันหรืออยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้น ตรงนี้หมอว่ามันดีมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของ Empathy และ Sympathy นะครับ ลองดูครับ ถ้าเกิดเราสามารถจะพัฒนาให้มีศักยภาพหรือ Empathy Skill มากยิ่งขึ้นได้ หมอเชื่อว่ามันจะทำให้ทุกๆคนครับ มีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น เข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น และประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ลองเอา 5 ข้อนี้ครับไปฝึกพัฒนา Empathy Skill ของแต่ละคนกันดูนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็อยากให้หมอพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับใน Good Time Good Talk Podcast Feel Good ที่ใครๆก็ Good ได้กับหมอหมูครับสำหรับวันนี้ Goodbye ครับ